ตกปลาสบายใจเฉิมลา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 ปิกนิกกับตกปลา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  ฉันหลับอยู่ก็ขึ้น โอ้โอ้โอ้กล่องอะโอ้ดูสิมีอะไรอะ นี่กล่องเหรอกล่องอืมฉันว่าอืม อืม โอ้ เอ๊ะ นี่มันไฟฉายนี่ เว้ย โอ้กล่องอีกกล่อง มีอะไรเอ่ยฮะ มี กาดินสอกับ กระดาษเหรอ อืมดินสอวิเศษ ฮะกระดาษ อืมฉันจะวาดกล่อง เสร็จแล้ว กล่องที่สวยงาม เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ฮะ นี่มัน กล่องกล่องกล่อง มันมันกล่องจริงอะเนี่ยอืมสุดยอดเลยฮะ ฉันว่าฉันจะว่า เจ้าสิ่งที่มีค่าที่สุดใน Minecraft คือเพชร เพชร เออ เออสุดยอดเลยอ่ะอืม ปัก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  There are not circles in Minecraft แปลว่าไม่มีอะไรมันก็เป็น Minecraft ฉันสองว่าทำไมอ่ะอ้าวเราจะเกิดอะไรขึ้นนี่ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับรายการ ที ที วี นะครับแบบนี้มาเรื่อยๆ และจะเอาแอนิเมชันของคนอื่นมาทำนะครับ คุณสามารถรับชมในวิดีโอนี้ในใน เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี นะครับ และกดไลค์ subscribe บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน